I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.
เหี้ยเหี้ยมึงทำใจเหอะไอ้สัตว์มันยังเป็นจริงเว้ยเราต้องขายมันจริงไอ้เหี้ยเหี้ยมันมันต้องไปจริงไอ้เหี้ยมันอยู่กับเรามาแบบสิบกว่าปีแล้วเหี้ยมันอยู่กับเรามา
เหี้ยปียังไม่ถึงเลย
เออนั่นแหละไอ้เหี้ย
ไม่ขายไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ดิเหี้ยมันต้องขายนึกแล้วเศร้าพูดแล้วเศร้าไอ้เหี้ยกูกลัวแบบเจ้าของใหม่เขาเอาไปไม่ให้ข้าวให้น้ำให้อะไรมันกินกลัวมันจะผอมไอ้เหี้ยมันก็มีชีวิตมันก็มีจิตใจมึงเป็นเหมือนกูวะ
เป็น
ไม่มึงร้อนเหมือนกูไหมวะ
อืมกูก็ร้อนเหมือนมึงไงเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เคยไต่คนมาซื้อเราอ่ะเขาบอกว่าเปิดปิดหลังคายังไง
เออ อ้าวไอ้เหี้ยมึงไม่ได้บอกเขาหรอว่าตัดหลังคาทิ้งอะ
ไม่ได้บอกกูบอกเขาแค่ว่าเปิดประทุนเฉยๆอืม
บอกเขาว่าเปิดประทุนได้ เออช่างมันนี่ไงเขาไปเชื่อเมาไอ้เหี้ยเหี้ยกูว่าไม่เหี้ย กูไม่อยู่ไม่อยู่เหี้ยกูว่าไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เหนื่อย เหนื่อยปะ เหนื่อยปะ
เหนื่อย
เออ
ไม่ตบกูสักทีเขินเลย ไปไปดูมันสักหน่อยอ่ะอำลาณรงค์เนี่ยเหี้ยมันจะไปแล้วอ่ะดูสิเหี้ยมันอยู่กับเรามาแบบ
ดอกยังแน่นอยู่เลย
ประตูก็ยังเป็นเสียงเดิม มึงดูเสียงมัน
เปิดเบาๆเปิดเบา
นี่มึงดูเลยอ่ะรถคันนี้ใครได้ไปแม่งโคตรคุ้มเจิมก็เรียบร้อยแล้วมีพระมาเจิมให้เรียบร้อยแล้ว
เออ
หนึ่งเลยคือสำคัญที่ดีที่สุดของรถคันนี้หนึ่งเลยยางครับเปลี่ยนยางถ่วงศูนย์เรียบร้อยเครื่องสตาร์ทติดง่ายๆนะ
นี่ซื้อรถไปเราแถมด้วยเรามีเบรกให้ด้วย
อะไรวะ เออพอ
เป็นไง
ไอ้เหี้ยพอไปก็เอาขัดยางขัดขัดหน่อยเหี้ย
นี่ เออขัดขัดเบรกหน่อย
เออขัดเบรกหน่อยเฮ้ยมันมาอยู่อย่างนี้เนี่ย
ก็กูถอดออกไงก็กูถอดออกไง
ถอดทำเหี้ยอะไร
เอาเดี๋ยวมันหมด
ใครได้ไปนะฮะนี่รถคันนี้นวัตกรรมนะฮะเลี้ยงปลาได้นะฮะเลี้ยงปลาได้แต่ตอนนี้น้ำแห้งไปไหนตอนนี้พวงอะไรเราเปลี่ยนมาแบบโอ้โห
อืม ซิ่งซิ่งพวงมาลัยซิ่ง
ดี power ดี power เลยนะตรงท้ายนี่มีตัวถังนี่
มีถังสำรองด้วย
มีถังสำรองให้มีหมวกนะเปิดประทุนมันร้อนมันก็ต้องใส่หมวกเออ
เออ รถเก๋งซิ่งเขาต้องมีค้ำค้ำซีนี่
ทำไม เออขำโอ้ยเออนี่
เราก็มีค้ำให้ด้วย
เออนี่ขำขำอย่างนี้อ่ะ
เออแล้วไปเชื่อมเอาเอง
มันร้อนมันร้อนนะฮะกระจกบังหลัง
ใช่กระจกมองหลัง
ไอ้ยี่กูเห็นคันอื่นบานเท่านี้บานแค่นี้นี่ของเรานี่โอ้โหกูกะว่าจะเอากระจกตู้ตู้เสื้อผ้ามาแล้วไอ้เหี้ยกลัวไฟหลังสาดไฟสูงมาหูตาแตกเลยกูบอกเลย
อืม บานเล็กใช่ไหม
รอเปิดไฟสูงสาดเข้ามาหูตาแตก
ผมต้องอิจฉาคนได้ไปจริงๆเลยผมก็เสียดายนะถ้า
เออ พูดแล้วสงสารคนซื้อ
ถ้า ถ้า สงสารที่ไหนกูว่าแม่งถึงเวลาป่ะไอ้บึกระลึกความหลังเลยอ่ะ พาไปปิกนิกอ่ะออกทริปสักสองสามรอบป่ะไปไปซื้อขนม
ไปเดี๋ยวไปซื้อขนม
เออไปปิกนิกเออไป
ซื้อน้ำ ไป เดินไปนะ
เออเดินมาก็ได้ ไป
ไปเว้ย
ไปเว้ยโอ้
ไป
พร้อมไอ้เหี้ยพร้อมเออ ออกทริปครั้งสุดท้ายเว้ย สตาร์ทไปปิกนิกครั้งสุดท้ายไว้เราไปเว้ยโอ้โหเหี้ย ขยับแอร์ดิ เออ ปรับโอ้ยมึงดูน้ำขัง ไปเร็ว ไอ้เหี้ยสตาร์ทดิเร็วๆไอ้เหี้ยเร็วๆเอาเร็วๆไอ้เหี้ยสตาร์ทเร็วๆไอ้เหี้ยเร็วๆไม่เล่นแล้วเร็วๆเรากูร้อน
ไม่ติด
ฮะ
ไม่ติด
สตาร์ทใหม่ดิ
เนี่ย
มึงเห็นไหมเหี้ยมันไม่อยากไปเหี้ยมันไม่อยากไปจากเราเหี้ยมึงเห็นไหมเนี่ยมันไม่อยากไปเหี้ยมึงเห็นไหมเนี่ยมันมันไม่อยากไปไปอะ
ไป ไอสัตว์ไม่อยากไปเฮียแบตมันหมด
อะไร
มึงไม่ดูสภาพรถไว้เฮีย
ใช่เหรอแบตไม่ชาร์จเลย
เออ
แล้วแบตก้อนเท่าไหร่วะ
สามพันนู่น
สามพัน เราขายรถเท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่ง
ว่า เออให้เขาไปเปลี่ยนเองอะว่านะเอาวะไหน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 ละปาร์ตี้แม่งบนรถได้ปะลงมาดิเหี้ยเออก็ปาไหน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 ได้เหี้ยไปกูว่า
เออ
ไหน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  มันไปไหนไม่ได้แล้วก็ เนี่ยอยู่บนรถกับมันนี่แหละเราปาร์ตี้เลี้ยงส่งมันแล้วกันนะ
นะ
ลกสิ ไปไหนอะ
โอ้ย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 
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไร
ร้อนดิเฮีย
I, I bet when I land, they gon' tell me it's luck again. See that I'm winning, it's harder to watch. I'm setting the stage, you should give me my props. You ain't got no soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I would really hate for you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting on me and when I'm sending them. So if I ever win again, it's nobody did the minimum. I didn't have to sell my soul. Oh, yeah. Please don't play no games with me. It was never about the fame to me. They needed the best, so they came to me. Who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them who bring the vibe, say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang, ooh, yeah, that's me. Who make the party feel alive, tell them, yeah, that's me. My girl so proud of your boy when they ask, is that your man? Yeah, that's me.
ไอ้ไอ้ไต
อะไร
พอแล้วเริ่มร้อนแล้วเฮีย
อะไร ร้อนก็เปิดแอร์
เปิดเฮียรถยังสตาร์ทไม่ติดเลยให้เปิดแอร์แล้วมึงก็ช่วยกูเก็บด้วยเนี่ย
อะไร เก็บเลย
เนี่ยมึงดูดิเลอะหมดเลย
แล้วมึงไม่มึงไม่เปิดดีๆแต่มึงแกะทำเหี้ยหกอ่ะ
มันแรงเกินไง
แล้วน้ำมึงก็เขย่าทำเหี้ยอะไรกูเราก็ต้องมาเก็บเนี่ย
ไปเฮีย ช่วยเก็บด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยฝนตกเร็วคุมรถกันคุมรถก่อนคุมรถกันฝนตก คุมรถกันคุมรถกัน โอ้ยคุณร้อยเนี่ยเนี่ยครับประทุนของผม
จะบอก
แต่ตอนนี้นี่โดนไอ้พวกที่มันขาดนี่ไม่ใช่นะเกี่ยวขาดหมดโอ้
อืม เปลี่ยนกี่รอบแล้วผ้าใบอะ
สามใบแล้วพี่
อ่ะมีรถเฟี้ยวก็ต้องทำใจนะต้องดูแลดีเป็นพิเศษหน่อย
ใจ
นี่เมื่อกี้ระหว่างรอรถลากก็ฝนแม่งตกก็เลยมาคุมผ้าไว้ก่อนเดี๋ยวไม่สบายเป็นไข้รออย่างนี้เลยลูก ใจเย็นใจเย็นรอกันเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวไปว่าซ่อมรถหมด หรือนั่งในรถอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่สบายพอดี
เอ้ามีผ้าคลุมแล้วนะมึง
เร็วตกหนักแล้วไอ้เหี้ย
Two thousand years later.
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เลยพี่ตรงนี้ครับพี่
เห็นเห็นโยกออกมานี้ก็ได้เดินหน้าเราใส่สลิงของ
ได้พี่จัง
พี่จับเบาๆนะพี่พี่จับเบาๆนะ เจ็บนะพี่
เดี๋ยวหลุดนะพี่
อะไรอะไรหลุด
แค่นั้น
พี่อย่าโดนของนะสนิมแล้วพี่
พี่ ค่อยๆเข็นนะพี่ค่อยๆเข็นนะพี่เดี๋ยวมันเป็นรอย พี่กระชากเบาๆพี่กระชากเบาๆนะพี่พี่ดึงมันเบาๆพี่เดี๋ยวมันเจ็บนะพี่ พี่เรียบร้อยยังครับพี่เรียบร้อยยังครับ
เรียบร้อยครับ
ไม่ ก็ไปพี่ผมก็ฝากบอก
เจ้าของครับ
เจ้าของใหม่เลยนะพี่ว่าดูแลดีๆผมอยู่กับผมนี่ผมดูแลอย่างดีเลยเนี่ยแบบ
ได้ครับ
ดูแลดีมากเลยผมผมแบบอยากให้เขาแบบเอาไปดูแลดีๆนะพี่เรียบร้อยแล้วนะพี่ครับผม
ครับ
ครับพี่
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับพี่ อยู่กับเขาดีๆนะลูก อย่างงองแงนะ
น่าจะงองแง
บ๊ายบาย เออไปแล้วว่ะ
ไปแล้ว
ไปกลับดิ
เออไป
ได้ตังค์แล้วกลับบ้านเลย
เอาตังค์คืนพี่ต้า
คืนเหี้ยอะไร
ทำไม
เราได้ตังค์มาแล้วไอ้เหี้ยมันจะคืนทำไม เออมึงต้องคืนเดี๋ยวกูคืนให้ได้อยู่แล้วมึงไม่ต้องคืนหรอกมึงลืมไปแล้วเหรอวิถีเราอ่ะมึงลืมไปแล้วเหรอเราอ่ะวัยรุ่นซิมบับเวนะเว้ยเนี่ยรถเพิ่งออกไปเมื่อกี้คนเราอ่ะมันล้มมันต้องลุกดิมึงไม่ต้องเป็นมึงไม่ต้องเป็นห่วง
อืม
กูซื้อรถไปแล้วกูซื้อรถไปแล้วกูซื้อรถไปแล้ว กูซื้อรถไปแล้วเรียบร้อยเออกูซื้อคันใหม่แล้วเรียบร้อยกูทำแล้วไม่ต้องกลัวกลับไปบ้านมีรถคันใหม่ไปดูรถใหม่ละปะ
มึงพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงดิกูซื้อเรียบร้อยแล้วทำเรียบร้อยแล้ว
กูไม่เชื่อใจมึงเนี่ย
มึงไม่ต้องกลัวหรอกกูบริหารเป็นกูใช้เงินเป็นไอ้เหี้ยมึงเห็นกูใช้เงินเป็นยังไงขนาดไหน
อืม
เทียบซื้อประตูไม้อัดนะครับ
ใช้เป็น
เออกูใช้เป็น
เอาเงินกูพ่วงไว้ด้วยไอ้สัส
เอาเงินมึงก็เงินกูกับกูนี่แหละก็ไปด้วยกันไป
เออ
เร็วไอ้
เออแล้วแต่มึงไอ้เหี้ย
Hurt some people's feelings, so if you a little sensitive, you might as well turn this joint off right now. Okay. How you talking about shorty? You remember when I grind slow? Did I really, did I really blow your mind though? Nah, you got me confused with your other booze. I've been peep game, so I never gave a cookie up. And that's why I got your wife on the line, man. And I hope she gets every single diamond ring. Niggas kill me. They put their fists up.
ตีเล่นตีเล่นตีตีตีเออ นี่กูให้มึงขับคนแรกเลยเนี่ยไอ้สัส
ใช่เหรอ
เออเพราะกูขับไม่ได้ไปดิ
ตังนำไหมอ่ะ
เข้าไปตามต้าดีกว่าเออ ตา เอาเงินมาคืน
ถึงว่าวันนี้ตื่นมาแล้วมือลอก
เออ
เหมือนจะได้จับเงินหมื่น
เออไป ไปนี่มาเนี่ยมาเนี่ย
อุ้ยคันคันมือลอก
นี่ นี่บอกแล้วมาคืนอยู่แล้ว
เฮ้ย
เอาเงินมาคืนเหรอ
อืม
เออ
อ่าไม่ต้องมองไอ้เหี้ยแต่มองเหมือนจะให้กูเลี้ยงเบียร์ไม่ต้องไม่ต้อง
บอกแล้ว เดี๋ยวนับก่อนว่าดูครบเปล่าเดี๋ยวนับก่อน
แล้วนี่ไม่ได้ดอกด้วยนะแม่งยืมไปโอ้โหกี่เดือนแล้วไอ้เหี้ย
ได้แต่ต้นเหรอ
ฮะ
ได้แต่ต้นเหรอ
อะไรมึงเหี้ยอะไรเนี่ย
ได้แต่ต้นเหรอไม่ไม่ได้ดอกอะ
ดอก เออเออไม่ได้ดอกเบี้ยด้วย
แล้วโมแล้วโมโหอะไร
เฮ้ยขอโทษขอโทษต้องต้องอารมณ์ดีได้เงินคืน
อารมณ์ดีได้ตังค์แล้ว
เดี๋ยวดูให้ว่าครบป่ะนะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครบห้าอันสองร้อย
อ่ะ สองร้อยได้ดอกแล้วเว้ย
อ๋อดอกสองร้อย
เฮ้ยก็ยังดีมะ
อ่ะ
นี่นี่นี่ดอกดอกอีกสี่สิบ
นี่ นี่
เฮ้ยดอกเว้ยดอกสองร้อยสี่สิบเอามาอีกห้าพัน
บาทหนึ่งครบ ครบแล้ว
มึงยืมกูไปซื้อรถซิมบับเว
ยืมไปหมื่นหนึ่ง เออเออใช่หมื่น
อ้าว
มึงก็ต้องคืนหมื่นหนึ่งดอกกูไม่เอาก็ได้อะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ดอก
เอาไปกิน
ไม่อันนี้คืนไปก่อนไง
นี่ไม่ใช่ดอกอันนี้ก็คืนหมดเลยก็เออเอาไปแค่นี้ก่อนเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเอามาหามาคืนใหม่
อืม
แล้วอีกห้าพัน
ก็คืนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอามาให้หามาให้คืนใหม่
เออ ก็เอาไปแค่นี้ก่อน
เอาไป
เอาไอ้เหี้ยก็มึงขายรถไปแล้วเขาจ่ายมาแล้ว
เออ ใช่
มึงก็เอามึงหนึ่งหมื่นมาคืนกูก็จบกัน
อืม
อ๋อหนึ่งหมื่นก็คือยืมไปแต่ว่าเอาไปซื้อรถใหม่แล้วเอาไปซื้อรถใหม่แล้ว
อืม
ครับเอาเอาไปซื้อรถใหม่แล้ว
ฮะ
รถใหม่
ก็อีกเนี่ยที่มันขาดไปเอาไปซื้อรถใหม่แล้ว
ใช่
ก็เลยมันเหลือก็เลยมาคืน
ขาดไปสี่พันกว่าบาท
สี่พัน สี่พันกว่าบาท
ทวงอีกแล้วทวงจังเลยเนี่ยผมเพิ่งขายรถไปเนี่ย
เออ
ลูกรักเพิ่งขายไปไม่ยังมาทวงอีกเหรอ
มึงไม่ต้องเศร้าเพื่อน
ยังมากล้าทวงอีกยังไม่ดู
ไม่ต้องเศร้าเพื่อน
กูให้ขายเพื่อเอาเงินมาคืนกูมึงเอาเงินไปซื้อรถใหม่อีกแล้ว
เอา
ก็เดี๋ยวมันไม่คูเดี๋ยวมันไม่นี่ซิมบับเวมันต้องมีรถเออพวกผมมาขับอะไรกันเอามาคืนแล้วเนี่ยเนี่ยเหลือเนี่ยไอ้
เออแล้วผมจะขับอะไรกันนะ ผมไม่มีรถขับ เออ
ไม่
เพิ่งขับ
แล้วแต่
ไม่เอาไม่ต้องมึงเอามาคืนกูเลย
มาเนี่ย เอาแค่ทวงตังค์เงี้ยเพิ่งขายรถไปเมื่อกี้ยังเสียใจเลยเนี่ยขวัญยังเสียเลยรถเพิ่งไปเมื่อกี้
เออ อืม เดี๋ยวค่อยเอาคืนก็ได้พี่
เออมาทวงคุยเรื่องตรงเรื่องตังค์โหอะไรวะ
เนี่ย
เอาไอ้สัตว์ดึงเศร้าดราม่าซะงั้น
ไปเลยมึง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ถ้าซื้อ
เนี่ย
เออ
รถจริงไหนรถอยู่ไหนไอ้เหี้ย
ไปออกมา
นี่ไงออกมาไอ้บึ้กเพิ่งขับมา
รถ
มา
เมื่อกี้เลยจูงมือมาดูเลยอ่ะคะแนน
อ่า
นี่รถใหม่ รถใหม่ใช้ไรกว่าเดิมบอกจะซื้อมาจริงๆเนี่ย
สี่พันเจ็ดเอาไปซื้อนี่เหรอ
เอออำอะไรนี่จักรยานแม่บ้าน
โมแล้วไม่ถึง
นี่จักรยานแม่บ้านสองพันอ่ะสั่งเขาดัดโครงเหล็กเชื่อมเชื่อมย้อมสีนู่นนี่นั่นก็สองสามพันแล้วพี่นี่ตอนแรกห้าพันเขาลดให้เนี่ยขับ
อืมนี่ อืม
กูให้เอาไอ้คันนั้นอะรถตัดหลังคามันไม่มีที่จอดมาออฟฟิศใหม่ให้
ได้ อ่า อ่าฮะ ใช่
อืม
ขายทิ้งไปเพราะมันไม่มีที่จอด
อืม ขายขายไปแล้ว
แล้วก็จะได้เอาตังค์มาคืนกูด้วยคืนไม่ครบแล้วเสือกเอาตังค์ไปซื้อคันนี้เกะกะเท่าคันเดิมเลยไอ้เหี้ย
เกะกะอะไรเล็กกว่าเดิมแคบกว่าเดิมจอดข้างบ้านก็ได้อันเนี้ย
เออ
ซื้อจักรยานก็ซื้อสภาพที่มันแบบขี่ได้กันทุกคนหน่อย
เอ้ามันก็เหมือนคนอื่นเขาดิมันก็ไม่ใช่ซิมบับเวดิ
เออ
อ๋อ
นี่ไงแนวซิมบับเว
วัยรุ่นอเมริกัน
เออ
เม็กซิกัน
อืม
เอ้ยดูดิความยาว
ที่ขับอะไรนะ lowrider
เออโหโรลเลอร์พี่ลอง
อืม
lowrider
เออ
เหี้ยอะไรเนี่ย ขับได้จริงไหมเนี่ย
ได้ดิโอ้ยบึกขับมาผมวิ่งมาอยู่เนี่ยมันเนี่ยว่าขับได้จริงอ่ะ
ได้จริง ดูนะ
ดูว่ามันปั่นได้จริงเห็นไหม
เห็นปะ
เห็นไหมชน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 
ปั่นได้ปกติ
ผมนั่งขับก็ได้เนี่ยนี่นี่ไง
นี่ไง
เออ
เป็นไงปกติ
โอ้ เยอะเลยเนี่ยโอ้ยพี่ลองมานั่งนี่อาจจะเปลี่ยนเป็นต้าโรลเดอร์ไหมนี่ดูเบรกดูเบรก
อืมเป็นไง
เบรกอยู่คันนู้นเบรกแทบจะไม่อยู่
มีชะลอด้วยนะ
ถ้าเห็นขับมันขับแค่นี้ไม่พอนี่เดี๋ยวมันขับบนเหมือนสิบล้อเหมือนสิบล้อตีวงนานหน่อย
เฮ้ยสตาร์ทสตาร์ท
เออสตาร์ทเลย
สตาร์ท
เออไม่มีเครื่องไอ้ที่
บึ้ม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 
วิวเป็นไงขับได้จริงเป็นไง ขับได้จริงเห็นไหมบอกแล้วว่าขับได้จริงให้พี่ตาก็ลองขับดูไม่ต้องกลัวบาดทะยักคันนั้นด้วย
โอ้โหเป็นไงตรงอย่างได้เลยเนี่ย
ดู เนี่ยตรงตรงอย่างเอาใส่หมวกใส่เสื้อกั๊กนะโอ้ย
เออ เนาะ
โลไรเดอร์ต้าโลไรเดอร์เชี่ย
เฮ้ย
เหมือนเหมือนไอ้นี่นะ
ต้าโลไรเดอร์
Son of Anarchy
ไอ้สนอเออปั่นไปไหมเนี่ยขับรถไปไหมเนี่ย
เออ เฮ้ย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 
เฮ้ย
มือใหม่หัดขับ
ขับยากจัง
อืมนี่นี่เดี๋ยวเอาเอาเลย
ไง
เอา ปั่น ปั่น
เดี๋ยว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 ช้าช้าไว้ช้าช้าเฮ้ย
ปั่นไปปั่นไปทำมือแข็ง
เออ ไงใช้ได้ปะ
เป็นไงไงรถผม เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเสียดายคันต้องสี่พัน
เฮ้ยเดี๋ยวรถเป็นรอย โอ้โห
รู้มันเหมือนอะไรไหม
เงินอะไร
เหมือนอะไร
คูโบต้า
ไม่ใช่
ไถนาหน้ายาวๆอ่ะ
มันเหมือนตรงไหนเนี่ย
มันเท่ตรงไหนเนี่ยไปแต่งไปซื้อมึงได้หาข้อมูลบ้างไหมเนี่ยว่ารถ lowrider อ่ะไอจักรยาน
อ่า
lowrider แบบวัยรุ่นเม็กซิกันอ่ะเอาพงเอาภาพอะไรให้ไหม
ไม่เลยให้เขาบอกว่าบอกว่าอยากได้แบบโรลเลเดอร์
ไม่ไม่ต้องหาหรอก
มันไม่ได้ใกล้เคียง
นี่เฟี้ยว
lowrider เลยเนี่ย
พอเปลี่ยนคันให้ก็ไม่ชอบอะไรวะ
กูกู ผู้ชายกับรถมันเป็นของคู่กัน
อู้คู่กันเลย
อืม
แต่มึงสองตัวเนี่ยรถของมึงแต่ละคันเนี่ยสภาพเนี่ย
ไม่ชอบอะไรมันนี่แหละมันเฟี้ยวเนี่ย
เออโอเค ก็เป็นมึงยังคืนเงินไม่ครบยังติดหนี้กูอยู่
ก็ใช่ไง
มา
อืมก็ใช่ถูกแล้ว
คืนเลยไหม
นี่ไงซื้อไปแล้วทำไปแล้ว
ก็ซื้อมาแล้วอ่ะ
งั้นสิ้นเดือน
ได้ได้ได้เดี๋ยวพอ
เอามาคืนด้วยอย่าเอามาจอดที่ออฟฟิศไอ้สัตว์เกะกะ
ซื้อมามานี่ก็ต้องจอดนี่ดิ
เอ๊ะจอดข้างบ้านให้ก็ได้
จอด เออจอดข้างบ้านนี่หนามหญ้าพอดี
อืม
เกะกะเอ้ยเดี๋ยวจะทำสวน
กับฝั่งนี้ก็มี
จะเอารถมาจอดนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
โอเคงั้นเอารถไว้แต่ไม่เอามึงสองตัวไว้เอารถมาแล้วมึงสองคนไปเลย
รถมันก็ต้องอยู่กับผมดิรถมันต้องอยู่กับผมดิ
เออ มันก็ของคู่กัน
เออของของพวกผมนะผมซื้อนะเออ
ตังกู
ตังผม
มึงยืมกูไป
มึงเนี่ยรถผมเดี๋ยวผมหาที่จอดเนี่ยไอ้เหี้ยที่บอกจะหาที่จอดเดี๋ยว
เออ
ไม่ต้องไปจอดที่อื่นเกะกะ
เชี่ย
พี่จอดเนี่ยห้องนี้ก็ได้นะพื้นที่พอเลย
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยของข้างๆนี้ได้ไหม
หน้าระเบียงห้องกูหนักกว่าเดิม
เดิมอะไรแต่งมาแล้วไม่หนักกว่าเดิมเลย
อืม หน้ายาวมาแล้วเดิมที่ไหน
เออ
ไม่รู้จะด่าอะไรละไป จอดที่อื่นเลยนะอย่ามาเกะกะที่นี่ไปเลยไปเลย
เฮ้ยรถใหม่อะวัยรุ่น
เฮ้ยเดี๋ยว
ได้พี่
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว
เฟี้ยวอะ
เดี๋ยวนะ
เออเฟี้ยว
เออเนี่ยดูดิคนก็จะบอกว่าเฟี้ยวเฟี้ยวกันเลย
เออ
รีบเข้ามา
ปิดไหมอ่ะ ยังไม่ ยังยังไม่ปิดออฟฟิศเลย
เฮ้ยไอ้เปา
เออ
ทำไมอ่ะ
ปิดก่อนเดี๋ยวแม่งสองตัวเอารถเข้ามาไอ้เหี้ย
เอารถเข้าบ้านไอ้เบิร์กเอารถเข้าบ้านเอาปิดทำไมอ่ะ
อ๋อ
เออ
ไอ้โซ่โซ่แม่กุญแจกล้องเอาโซ่ให้หน่อยแล้วก็แม่กุญแจเออ
จอดรถเข้าบ้านเนี่ย พี่ต้างานที่ไหนดิ จะเอาเข้าไปหน่อย
โอ้ย
เอาเอาเข้าได้จะดูดิ
เออ นี่ยกข้ามเข้าก็ได้
ไป
ไปลองยกยกไหน
ไอ้เหี้ย
ลากไม่ลงอ่ะมึงสองก้อนเนี่ย
ไหนยกเออ
เอาจับต่อดิจับต่อเออ
จับก่อนเร็ว เออ
เอาเข้าไป
เอาเข้าไปดิ
เอาก็ไม่ให้เข้าทางนี้ก็
เออไม่ให้เข้าทางนั้นน่ะ
ไม่ให้เข้าทางนั้นก็ ก็พอเข้าทางนี้ก็นี่
มันเอาจนได้
ไม่รู้ว่าชื่ออะไร รู้ไหมชื่ออะไร
ชื่ออะไร
บุญเรือง
บุญเรือง
เออบุญเรือง
เออบุญเรืองดูแลบุญเรือง
ไอ้คันที่แล้วชื่ออะไรนะ
ฮะ
คันที่แล้วอะ
ไอไอ้ณรงค์ณรงค์อัน
ณรงค์ณรงค์
ณรงค์
นี้บุญเรือง
บุญเรือง
ไปจอดจอดนู่นนู่นจอดจอดตรงนู้น
หาย
เออเนี่ย
ถ้าว่างๆมีพรมแดงก็ปูหน่อยนะ
ข้างเลย อืมฝากเช็ดด้วยนะ
เออ
ไอ้กล้องมันไม่กลัว
ยังไม่ได้เรียก
ฮะ
ฟังแล้วรถมายังไม่ได้เรียกเลย
โอ้โหพี่ทำมาตั้งแบบ
เออทำมาต้องแพงพี่
โอ้โห
โอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยว
ถลอกนะถ้าถลอกนะอืม
อืม
มึงต้องไปทำสีเพิ่มอีกเฟี้ยวเลย
ใช่ป่ะพี่
เออนะ
เออพวกมึงไปทำสีเลย
เออนี่อย่าหาร้านทำสี
ทำสีเหลืองเนี่ยบุญเรืองสีเหลืองอะ
เออเฟี้ยวเฟี้ยว
เออใครไม่ชอบมันเป็นไรนะแต่เราชอบของเรานะเออนี่ใครไม่ชอบก็แล้วแต่
อืม เออ นี่เดี๋ยวหาร้านลงล้อเหรอลงล้อใหม่เออเอาว่าล้อมอไซค์
เออเออเออว่าลงล้อเลย เออ
ไอ้กูว่าชั้นสองอะจอดได้ไหนเนี่ยระเบียงห้องเนี้ย
จักรยานเหี้ยอะไรไม่รู้ยาวกว่ามอเตอร์ไซค์
ยาวเออ
ยาวกว่ารถยนต์อีกไอ้สัส
เออเชี่ยมันยาวกว่ามอไซค์อีกเลย
แต่งงานไงเนี่ย
อืม
ไปบึ๊กขับได้กันต่ออย่ามา
ไป
เดี๋ยวกูจูงให้มา มา เพื่อน ไป
ต่อไป เห็นไปเห็นไปเห็นไปดีกว่าใจไอ้เหี้ย